สวัสดีค่ะสวัสดีคนเลยนะคะ วันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนีอีกแล้ววันนี้ก็จะ happy นิดนึงนะคะ แล้วก็จะยิ้มปีเนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดพี่นัทนางก็อายุ 30 แล้วนะคะ ปีนี้นางก็อยากจะทำอะไรให้นางแบบ ไม่รู้จะเรียกน้ำตาหรือน้ำโหจากนางนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าปกติแล้วเป็นคนแบบไม่กล้าทำอะไรกับนางแบบนี้เลย กลัวนางปีแตกแล้วไล่ฉันออกจากบ้านจะทำยังไง ลองฮึด ลองแกล้งดูสักครั้งหนึ่งนะคะ ทุกคนกำลังใจแนนด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าจะยังไงดีอะไม่รู้ว่าจะสำเร็จด้วยหรือเปล่าเพราะพี่นัทเป็นคนหูตาไวแบบพุบพับพุบพับพุบพับมาก ฉันแล้ว โบะหน้าก่อนหนึ่งที เริ่มแรกก็บำรุงผิวหน้าก่อนนะคะเตเด ใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ SOS นะคะ หรือ SOS ไฮยาลูรอน pH Balancing Toner นี่ คือ SOS เนี่ยเป็นลูกรักน้องแนนเลยนะ คือออกอะไรมาฉันก็ใช้หมด นี่ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโทนเนอร์ไฮยาลูรอนผสานน้ำไผ่นั่นเองค่ะ นี่แนนชอบเอามาทำอย่างนี้ แล้วโปะไว้ที่หน้าแก้มก่อนแป๊บนึง ให้มันชุ่มๆ คือตัวนี้นะคะเขาจะช่วยปรับค่า pH นะคะ ด่างจากน้ำประปานะคะ เพื่อแบบให้ผิวหน้าของเรานะ อยู่ในค่า balance ที่ดีนั่นเองค่ะ เขาก็ยังจะทำความสะอาด makeup และสิ่งสกปรกที่ตกค้างบนใบหน้าของน้องนะคะ นี่คือแบบเช้าอยู่นะ เดี๋ยวจะเช็ดให้ดู ก็คือเช็ดแล้วก็ยังจะมีสิ่งสกปรกอะตกค้างอยู่ในแผ่นนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถามว่าโทนเนอร์สำคัญไหมสำหรับตัวแนนแนนว่าสำคัญนะ เพราะแนนเป็นคนใช้โทนเนอร์บ่อยมากบำรุงผิวหน้าของเราทั้งเช้าและเย็นเลยนะ คือตัวนี้นะก็คือจะลดปัญหาเรื่องของสิวเสี้ยนสิวอุดตัน แล้วก็เพิ่มออกซิเจนให้กับผิวให้ผิวชุ่มชื้นขึ้นเนี่ยเห็นไหม พอเช็ดไปแล้วเนี่ยผิวหน้าของเรา มันก็จะดูแบบ ได้หายใจแบบเต็มที่อ่ะเนื่องจากว่าเราเอาสิ่งสกปรกออกไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเลิศแบบนี้นะคะทุกคน คือตัวเนี้ยเขาอ่อนโยนมากใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ ก็คือว่าไม่มีส่วนผสมของน้ำมันแอลกอฮอล์แล้วก็น้ำหอมค่ะ พอใช้เสร็จแล้วนะคะ ก็พร้อมที่จะรับตัวบำรุงในตัวต่อไปได้เลยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ เหลือเพียงแค่ 350 บาทจากราคา 390 หาซื้อได้ที่ Watsons เด้อจ้า ขวดใหญ่มากขนาด 300 ml กันไปเลยค่ะ ไปขั้นตอนอื่นค่ะบำรุงผิวหน้าค่ะ กันแดดก็อย่าลืมนะคะ ต้องใช้ด้วยนะจ๊ะ อันนี้แนนก็ไปซื้อมาจากอเมริกานะคะ SPF 100 ไปเลยค่ะทุกคน หลังจากทากันแดดเสร็จแล้วนะคะ วันนี้จะของงดใช้รองพื้นค่ะ เพราะเราจะใช้เป็นแป้งผสมรองพื้นตัวเด็ดตัวดังตัวปังเลยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ แป้ง Verena Envy Powder กิกะไว้บวกวิตามินซีเป็นแป้งผสมรองพื้นปกปิดสิวและริ้วรอยต่างๆ คุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้นานถึง 12 ชั่วโมง ที่สายป่านแนะนำมาค่ะนี้นะคะ เราก็ต้องใช้ตามอยู่แล้วนะคะแนนจะเลือกใช้เป็นเบอร์1นะคะ ตลับขนาดนี้ดูเหมือนเล็กแต่ไม่เล็กนะคะ เพราะข้างในจุใหญ่มาก คือตัวนี้นะคะ ทาปุ๊บหน้าผ่องปั๊บนะคะ และที่สำคัญไม่ทำให้อุดตันทำให้สิวต่างๆนะคะ ก็จะไม่เกิด ใช้ได้ทุกเพศเลยนะคะ ใครที่ต้องการการปกปิดแต่บางเบาและหน้าผ่องใสนะคะ ต้องเลือกแป้งเวอรีน่าเลย แล้วเมื่อกี้คือสิวของแนนได้หายไปเลยทันที คือรอยสิวแดงอะหายไปเลยอะ พอทาไปแล้วนะคะ แป้งตัวนี้คือไม่วอกไม่มันนะคะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าแป้งวารีน่าเนี่ยเป็นแป้งของคนไทย เพราะฉะนั้นเขาทำมาเพื่อคนไทยโดยตรง ใส่ผิวคนไทยต้องแบบนี้แนนใช้เป็นเบอร์1นะคะ คือสีสวยมากทุกคนดูสองข้างคือต่างกันเลยนะ คือข้างหนึ่งเป็นอย่างนี้เลยอะหยุด เห็นไหมทุกคนว่าข้างฝั่งนี้คือเนียนมากคือแบบเนียนไปเลยอะ่ะ ส่วนฝั่งนี้ของแนนนะคะ ก็ยังมีความกระดำกระด่างนิดหน่อยนะคะ จากใต้ตรงใต้ตาบ้างแล้วก็มีรอยสิวบ้างนิดหน่อย แต่คือฝั่งนี้คือกบสิวมิดไปเลยอะ่ะ คือแบบแค่ทบเดียวอะ่ะ แค่อย่างเงี้ย เอาอยู่มาก อันนี้นะคะขนาดมินิ 5 กรัมค่ะ ราคาเพียงแค่145 บาทเท่านั้น มีขายในเซเว่นนะคะ วงเล็บคือเบอร์ 2 เหมาะกับคนเอเชียแบบเราสุดๆเลยค่ะแต่ถ้าเกิดใครนะคะ สีผิวประมาณน้องแนนเนาะต้องการใช้เบอร์1นะ แล้วอยากได้เป็นขนาดนี้ขนาด 5 กรัมขนาดมินินะคะ ให้ไปซื้อได้ที่ Eve and Boy นะคะ Eve and Boy มีขายนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดไม่อยากวุ่นเวอร์ไม่อยากไปที่นู้นที่ตรงนี้ที่นี้ที่ไปสั่งที่เพจ Verena ตรงนี้เดี๋ยวปักไว้ให้ง่ายสุดจ้ะ วันนี้หน้าผ่องมาก หน้าผ่องสีผ่องใสมากนะจ๊ะ แป้ง Verena ที่พี่สายป่านไว้ใจ น้องแนนก็เช่นกันค่ะอุ้ย เลิศไปต่อค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ มาเขียนคิ้วกันดีกว่าค่ะ เรื่องของคิ้วตัวนี้แนนเคยมอบให้เป็น favorite of year ไปแล้วนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ เจ้านาง ด้วยหัวแปรงที่เรียวเล็กของนางมากนี่ให้ดูคือหัวแปรงของเขาอะเล็กเพียง 1.5 มิลอะแล้วสีของนางมีทั้งหมด 3 สี เดี๋ยววันนี้แนนจะใช้เป็นสีเบอร์1นะคะ เป็นสีน้ำตาลที่แบบเฉดเหลืองอะมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะทุกคน เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วมันจะเป็นน้ำตาลติดแดง แล้วพอมันเป็นน้ำตาลติดแดงอะเราไม่ได้เป็นคนสีแบบผิวแดงอะเราเป็นผิวขาวเหลืองอะเราติดไปทางเหลืองอะเวลาใช้อะไรแบบนี้ก็จะเลิศนะคะทุกคนคือหัวแปรงของเขาอะเล็กมากเลยนะ มันเลย control ได้ง่ายมากๆเลย แล้วเวลาเราเขียนมันก็จะเขียนเสมือนเส้นคิ้วจริงๆอะ แล้วนันชอบอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมเพราะอีกด้านนางเป็นขนแปรงอย่างนี้จ้ะแล้วขนนุ่มมากคือไม่เจ็บไม่บาดผิวเราเลยแล้วพอเขียนเสร็จเราก็มาปัด เนี่ยคือคิ้วคือแบบต่างเลยอะทุกคนต่างในความที่เนี้ยคือแบบคิ้วคมสวยมากแต่ไม่ได้ดูหลอกเลยนะคะคือคิ้วดูแบบเป็นมงกุฎของใบหน้าแล้วคือชอบอีกอย่างหนึ่งของนางเนาะก็คือคุณสมบัติกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะเนี่ยแล้วคือแบบคิ้วนั่นมาแล้วได้คิ้วแล้วคือสวยแล้วสวยเป๊ะสวยปังแล้วนะคะชอบตรงเนี้ยพกหนึ่งแท่งอะคือคิ้วเราเลิศเลยนะคะต้องยกให้เจ้านางจ้ะนางมาด้วยประมาณ3สีนะแต่นางใช้สีเบอร์1แล้วก็ใครอยากซื้อตามนะคะซื้อได้ตามนี้เลยคือเยอะมากเจ้านางคือมีวางขายเยอะมากราคาเพียงแค่199 บาทเท่านั้น สุดเลิศมาแต่งตากันดีกว่าแต่ว่าวันนี้ชุดลายดอกของเราน่ารักอย่างนี้นะคะเราก็จะทาตาแบบสีพีชนิดนึงนะคะทาไปเลยนะคะ แผนการของน้องนะคะก็คือว่าพี่นัทมันจะมีกระเป๋าใบหนึ่งที่นางรักมากเพราะว่านางใช้น้อยมากจริงๆเราก็เลยแบบว่า ได้ทำการไปซื้อกระเป๋าก๊อปนะคะแล้วเราก็ทำการสลับ อันนี้ของจริง อันนี้ของปลอม ไม่รู้แหละ เนียนมาก กลมกลืนเลย ปกติพี่นัทนะก็คือแบบไม่ชอบให้ใครมายุ่งของรักของหวงคือยืมได้อะไรได้คือให้ยืมกระเป๋าเลยคือฉันน่ะไม่ได้ยืมหรอกแต่ฉันจะทำลายเลย ทำลายผู้ทำลายล้างของจริง เสร็จแล้วค่ะ finish look นี้นะคะสาวน้อยเรียบร้อยแบบนี้นะคะเอาลุคหวานๆเข้าสู้กับพี่นัทเริ่มแผนการกันค่ะสายลับนอนหนูพร้อมปฏิบัติการสู้ค่ะ ใช้ใบนั้นแหละ
หัวจะได้แบบว่า เออได้เอามาใช้มั่ง
ใช้งกมากก็ใช้ไปเหอะ ทำไม
โห วันเมื่อเกิดมามีนะคะ หนูจะมีอะไรเซอร์ไพรส์แบบนี้ไหมคะ หืม หืม
ทุกคนคะก็คือว่าตอนนี้เราซื้อเค้กมาแล้วเค้กที่ให้เนี่ยตอนนี้ก็คือจะเป็นแบบพร้อมเละไม่ได้เมามาทานก็คือพร้อมละเลงทุกคนครีมแน่นๆอะไรแบบนี้เดี๋ยวไปดู react พี่นัทกันนะคะว่าถ้าเราทำของที่เขารักมากเลอะ เขาจะมี react ยังไง
เอ้ยหน้าแดงหมดเลยเลอะลิปมามีอ๋อโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บอย่าโดนกระเป๋ามามีอย่าข่วนกระเป๋ามามี
Happy birthday to you.
โอ้ไม่จุดเทียนเลยเหรอ
Happy birthday ไม่จุดสิจุดทำไม
เจ็บเจ็บดูดูดู อ่ะอย่าเหยียบกระเป๋าไหม
Happy birthday to you มีความสุขมากๆนะคะ
เค้กเล็กจัง เดินตัดงบเหรอ
ไม่ก็คือว่าแกบอกแกอยากได้รถตู้แกอยากได้นาฬิกาฉันจะเอาเงินทั้งหมดทั้งมวลที่ฉันมีไปซื้อให้
ฮะไม่เอาดีๆ เอาดีๆห้ามโกหกคนดูนะ
ไม่โกง
เอาดีๆสาบานข้าพเจ้า
เออ
อ๋อตอแหล โอเค
ก็แกอยากได้รถตู้กี่ล้านนาฬิกากี่ล้านฉันจะมีเงินที่ไหนเอาอันนี้ไปก่อน
อ่ะ แกก็เลยมีแค่นี้
เค้กราคา
แล้วเค้กเยอะแยะก็มี
59 บาท
ฉันชอบกินเชอรี่เดี๋ยว
ใช่
น่ะไม่อวยพรหรอ
ก็อวยพรก็ขอให้มั่งมีสีสุข
อร่อยช่วงนึง
ร่ำรวยเลี้ยงน้องคนนี้ไปตลอดกาล ทำไมอ่ะ
จ้าน่ากลัวมากเลย
ทำไม น่ากลัวตรงไหนน้องไม่น่ากลัวเรามาเนาะ
คำอวยพรที่ดีนะเนี่ย
เออเห็นไหมล่ะ
หรอ
เออ
เพราะน้องก็อยู่กับนัทไง
โอเค โอเคไม่ต้องมีใครเลี้ยงนั้นเลยโอ้ขอบคุณนะคะ สรุปซื้อของขวัญวันเกิดเป็นไร
เป็นเค้กนี้
คือใบนั้นฉันชอบมากเราก็ผัวฉันซื้อให้แกจะใช้ใบไหนแกก็ใช้ไปแกจะมาใช้ใบที่ผัวซื้อให้ทำไม ฉันใช้ไม่ถึง3 ครั้งแล้วแกแอบไปถืองง
เป็นเค้กนี้
เพื่อ
พิสูจน์ใจ
ฉันไม่เข้าใจแกทำทำไม
ก็
ไม่ได้สร้างสรรค์คลิปแกล้งน่ะไม่ได้สร้างสรรค์
Happy Birthday ไง
ไม่เพื่ออะไร
ดูไง
แกมันมีคลิปให้ทำอีกเยอะมากไม่ต้องแกล้งนึกออกปะทำทำไมฉันไม่เข้าใจมาไม่ต้องเช็ดไม่ได้อ๋อ แล้วฉันจะบอกพี่ต่อยังไง
ก็บอกได้
รับผิดชอบได้ไหม200,000 กว่าบาท
บอกได้
ทำทำไมฉันไม่เข้าใจอ่ะฉันไม่เข้าใจทำทำไมเนี่ยแล้วสนุกไหมมันสนุกไหมมันก็ไม่ได้สนุกนึกออกปะ ทำทำไมอ่ะ
ได้ทำซึ้งอ่ะ
แกมันไม่ได้ซึ้ง มันซึ้งอะไรอ่ะนี่มันกระเป๋าชามแล้วมันซึ้งยัง
ไม่ใช่กระเป๋าแก กระเป๋าแกยังอยู่บนห้อง
คืออะไร
ฉันเอากระเป๋าปลอมมาดูดีๆสิ แล้วทำทำไมเนี่ยทำทำไมเนี่ย
อุปปากรำคาญ
โอ๊ยเลอะไปหมดแล้วเนี่ย หมาก็รู้เนี่ย
เซอร์ไพรส์
มา
เซอร์ไพรส์ลูก
อ๋อโอเคอะไรนะ อะไรนะเอาไหม
ก็เซอร์ไพรส์วันเกิดนัทไงลูก
เอามานี่มา
ไม่
อะไรเนี่ย
ก็จะดูว่านัทอ่ะจะแบบ รักน้องมากกว่ากระเป๋าไหม
ไม่ ไม่เกี่ยว รักน้องอะรักอยู่แล้วแต่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเลือกระหว่างสิ่งของกับน้องนึกออกไหมไม่นี่ใครคิดนะมาคิดหรอ
มาไม่ได้คิด
หน้าเละหมดเลยดีนะ ดีนะแป้งวอรีน่าเนี่ยมัน
หยุด
คิ้วเจ้านางยังติดทนแน่นหนา หน้ามาบำรุงมาด้วย
โอเค
SOS ก็เลยแน่น
อีดอกวันเกิดกูขายสปอนเซอร์งงมาก
ยังไงก็รักเหมือนเดิมมากอดกันไหม
ไม่กอดค่ะไม่ถ้ากอดตอนนี้หงุดหงิด
แล้วผมเพิ่งสัก
หงุดหงิด เจ็บไหม
ไม่เจ็บ แต่เลอะไปหมด
ฉันน่าจะป้ายให้เยอะกว่านี้
งงมากน้ำตาไหลจริง แต่เอาจริงๆนะจะเล่าให้ฟังว่าแบบ พี่นัทอ่ะเขาก็ทำงานหนักจริงอะไรจริงแล้วก็เลยอยากให้นางแบบได้เสียงหัวเราะได้รอยยิ้มต่างๆนานาอะไรเงี้ย ก็เผื่อนางแวะมาดูนะคะ คือว่าแบบ ไม่ว่าแกจะเศร้าแค่ไหนแกเหนื่อยแค่ไหนหรือแกอยากปรึกษาใครอะไรเงี้ย ก็หันมาทางนี้จะได้เจอน้องคนนี้นะคะที่จะคอยอยู่ข้างๆคอยกำลังใจนะแล้วก็คอย รับฟังทุกปัญหาเลย รักนะ <laughs> โอ้ยน้ำตาไหลไม่หยุดเลย เช็ดหน้าก่อนนะ แต่ครั้งนี้ แค้นต้องชำระ ในเมื่อนางทำฉันเละขนาดนี้ ฉันจะเรียกน้ำตา ดูสิว่านางจะเป็นพี่ชายฉันไหม เราไปต่อแผน2กันค่ะ
ทีมงานกำลังแนะนำพี่เอ็กต้านะคะ ว่าใครเป็นใครอยู่ตอนนี้
นี่
คนนี้คือตัวน้องที่เราจะเข้าไปคุกคามเขา และนี่ก็คือคนที่เราก็จะแกล้งเขาในวันนี้ไม่รู้จะสำเร็จไหมนะ เพราะเขาค่อนข้างที่จะฉลาดอยู่ แต่บางครั้งเขาก็โง่เราก็เลยมีความหวังว่าเราจะแกล้งเขาได้ คิดว่างานนี้
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นตื่นเต้นคือเมื่อเช้าอัดไปแล้วหนึ่งอันเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมไงนางก็ปีขึ้นแล้วนางก็ drop ลงแล้วเหมือนนางก็บอกว่าฉันจะไปไบโพล่าแล้วนะ แต่นางก็แบบไม่เป็นไรสงบสติอารมณ์เพราะนางรู้สึกว่าเราทำเพื่อวันเกิดของนางแต่ครั้งนี้มีทีมงานยักษ์ใหญ่ช่วยกัน
จะรู้ว่ามันรักมึงไม่รักมึงห่วงมึงไม่ห่วงมึงก็ดูตรงนี้แหละ
เอาไปแล้วถ้าเกิดมันเดินขึ้นรถไปเลยอ่ะ
ก็เป็นไปได้
Nisamanee เขาเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
เขาไม่ใช่คนดีเท่าไหร่ทุกวันนี้ยังคุยกันเพราะว่างานและเงิน
เฮ้ย
แค่นั้น
ไป ขึ้นไปเตรียมการข้างบนก่อนนะคะ สรุปนางก็เอาของจริงมาใช้แล้วนะ คือฉันเข็ดกับครั้งที่แล้วฉันซื้อให้แกแพงมาก
แกซื้อรองเท้าเฟนดิให้ฉัน
คือแพงมาก
ก็ใส่นะ
ใส่
หนึ่งครั้ง
3-4 ครั้งบ้า3-4 ครั้งนู่น
หนึ่งครั้ง
ฟังนะอันไหนที่ฉันรักมากๆอ่ะฉันจะไม่ใช้
เหมือนกระเป๋าซิลี
ใช่เหมือนกระเป๋าซิลินฉันไม่ใช้เลยตั้งไว้อย่างเดียวให้มีความสุข
สวัสดีครับ มาเจอวันนี้ต้องถ่ายรูปนี่อุตส่าห์ตามเช็คอินในไอจีมาเลยนะเนี่ย พี่เราเดี๋ยวถ่ายให้ก่อนโทษนะครับถ่ายหน่อยครับ
น่ารักจัง
ถ่ายผมบ้างเหรอขอถ่ายผมบ้าง
อ๋อค่ะค่ะ
แสงมันเยอะนะพี่ดูให้ดีนะได้เดี๋ยวขอใกล้หน่อยนะ ใกล้ใกล้ใกล้นะครับ ลอง อันนี้มันไม่ชัด
นี่มันชัดก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ
โอเคขอบคุณนะคะไว้เดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเดี๋ยวขอเซลฟี่หน่อยเซลฟี่หน่อย
เรียบร้อยเนาะ
มันเดี๋ยวอีกนิดที่มันห่างนิดนึง
มาโควิดคุณพี่ขอบคุณนะคะ
ได้
ค่ะเรียบร้อยนอนแล้วไปขึ้นรถ
เริ่มกดเป็นแฟนเพจดีกว่าไม่เอา
เรียกตำรวจมาเลย
ผมแชร์คลิปแล้ว
เอาเรา
ก็ถ่ายรูปคู่กันไงเป็นไรไปอ่ะ
ไม่ลวนลามน้องสาว
ลวนลามตรงไหนอ่ะแค่จับอกแค่นี้เนี่ยนะลวนลามอะไรอย่างเงี้ย
Happy birthday to you ฉันจะให้หล่อนโดนข่มขืนตาย เดี๋ยวไหนให้โดนข่มขืนจริงนะอีดอกจะไม่มีคนช่วย Happy birthday to
ไม่จะบอกว่าที่ช็อกกว่าคืออะไร เลขบนเค้กค่ะ
เออ
30แล้วค่ะ
นี่
อายุที่หน้ามาเหรอ เหมือนมากนี่เหมือนมากขอโทษนะคะเหมือนจริง
นิสารักน้องอ่ะ
รักจริงๆรักครอบครัวจริง
ไม่เอาเขาด้วยนะอีทอมแก่
แม่มันบอกให้มาช่วยหน่อยอยากรู้ว่าพี่นัท
ไม่แล้วเมื่อเช้าเซอร์ไพรส์ไปแล้ว
ร้องไห้เลย
ไม่ซึ้งค่ะ เพื่อ
ก็อยากรู้ไง เมื่อเช้าว่าคือแบบจัดไปแล้วหนึ่งดอกแล้วนี่ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยมันต้องอีก ปีนี้มันเลข3แล้วมันต้องอีกไม่เอาแล้ว เมื่อเช้าโดนแล้วตอนนี้ไม่เอาแล้ว ขอบคุณนะคะ
พูดอะไรอ่ะ มีเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหมมีเซอร์ไพรส์อะไรอีกไหมฮะแล้ววันนี้ต่างหูม้าหาย
หายจริงหายจริง
อันนี้เซอร์ไพรส์ไหม
ใช่ของจริง อ๋อ
หนูว่าแบบเซอร์ไพรส์อะไรอีกนึกออกปะ
ไม่กล้าเล่นอย่างนั้น
เป็นน้องที่สร้างให้แต่ความปวดหัววุ่นวายไม่มีความสุขไม่ happy ไม่รู้ว่าทำทำไม ฮะ
ก็แบบว่าแบบ
คือฉันรักแกอยู่แล้วฉันก็ต้องเป็นห่วงแกอยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องต้องพิสูจน์เลย
ก็อยากรู้ อยากเห็นกับตา ว่ายังไง
อ่ะฉันก็อยากเห็นกับตาเหมือนกันวันไหนหล่อนโดนลวนลามจริงๆนึกออกปะฉันจะเป็นคนยืนอัด story เอง อีดอก
เอาเอาอะเป่าค่ะเป่าทิพย์
เพราะเหนื่อย ตื่นหมดอารมณ์
เจอแล้ว
ว่ามันทำไมมันติดอะไรเนี่ย
แล้วบอกแล้วใช่ไหมว่าให้ดูก่อนนั่นบอกให้มารูปแล้วมาบอกไม่มีไม่มี
แกบอกให้มารูปนมเหรอ
ฉันบอกแล้วว่ารูปหน่อยรูปหน่อย
มีเซอร์ไพรส์อีกไหมมีอะไรอีกไหมไม่ไหวแล้วนะวันนี้หนูเหนื่อยมากอีดอก